Hi everyone, welcome back to my English class. I am ครูโบ๊ท I hope everyone enjoy learning with me. สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับในยุคสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ นักเรียนให้การตอบรับดีมากนะครับ หลายๆคนส่งภาพการเรียนนะครับ แล้วก็ส่งภาพการทำใบงานมาให้ครูดูก็เป็นผลการตอบรับที่ดีมากนะครับ ครูก็ชื่นใจมาก ทีนี้มีสิ่งที่อยากจะแนะนำนิดนึงนะครับว่าเวลาเราทำใบงานเสร็จแล้วนะครับ ไม่อยากให้นักเรียนถ่ายถ่ายโชว์ลงมาตรงๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าบางคนที่เขาไม่ได้ดูเขายังไม่ได้ทำเขาเขาอาจจะลอกเราได้นะครับ ก็แต่ถ้าเกิดใครทำไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค วันนี้เนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับ ขออนุญาตไปด้วยความรวดเร็วนะครับ โอเค the first one let's review about phonics นักเรียนจำเรื่องที่เราคุยกันเมื่อครั้งที่แล้วได้ไหมครับ phonics ก็คือเรียนถึงวิธีการออกเสียงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนกันนะครับ ว่านักเรียนจำได้ไหมนะครับจำเลข สี่ ตัวที่ครูให้ไว้ครั้งที่แล้วได้ไหมครับ เจ็ด เก้า หก สี่ นะครับ หรือว่า seven nine six four นะครับ เลขนี้คืออะไรนะครับ ก็คือจำนวนตัวอักษรนะครับจำนวนตัวพยัญชนะในแต่ละบรรทัดที่ครูอยากให้นักเรียนเขียนนะครับ ครั้งที่แล้วครูแอบเห็นนะครับในใบงานที่นักเรียนถ่ายรูปส่งมาเนี่ย หลายๆคนยังเขียนแบบไม่ได้ตามที่ครูบอก แสดงว่าไม่ได้ดูคลิป หรือว่าฟังแล้วไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยววันนี้แก้ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูก่อนนะครับ ครั้งที่แล้วครูได้สอนเสียงของพยัญชนะนะครับ พยัญชนะก็คือ A B C ถึงตัว Z นั่นแหละครับ นั่นเรียกว่าพยัญชนะนะครับ ส่วน a b k d ที่สอนไปก็คือเสียงของพยัญชนะนะครับ มันจะมี สอง แบบก็คือพยัญชนะ แล้วก็เสียงของพยัญชนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องแยกให้ออกนะครับ โอเค ไปดูกันเลย A แอะแอะนักเรียนพูดตามก็ได้นะครับ หรือว่าใครไม่พูดตามอ่านตามในใจก็ยังดีนะครับ ทีนี้ภาษาไทยนะครับ เปรียบเป็นภาษาไทยตัวอะไรครับ แอะแอะอ่าสระแอะนะครับ ต่อไปครับช่วยตอบในใจก็ยังดีนะครับ หรือว่าช่วยตอบออกมากันเลยก็ดีนะครับ B B B ตัวอะไรครับบอใบไม้เก่งมากครับ ต่อไปนะครับ C K K ตัวอะไรครับ อ่าคอควายนะครับก็เป็นตระกูลคอทั้งหมดนะครับคอควายคอคนคอระฆังแต่ว่าในที่นี้ครูเขียนแค่ตัวเดียวนะครับ เพื่อไม่ให้มันเปลืองเนื้อที่นะครับ D D D เท่ากับตัวอะไรครับ เก่งมากครับ ก็ดอเด็กดอชดาอะไรแบบนี้นะครับเสียงที่เป็นเสียงเดียวกันคล้ายๆกันได้นะครับ ต่อไปครับ E A A ตัวอะไรครับ อ่าเป็นสระนะครับสระเอะนะครับวันนั้นบอกไปแล้วเนาะสระมีห้าตัวนะครับ ต่อไปครับ F อ่าสังเกตดีๆนะครับตัวนี้จะมีแต่ลมนะครับ แต่ว่าเราสามารถเปรียบเป็นตัวพยัญชนะภาษาไทยก็คือตัว for fun ครับเก่งมากครับ ครูเชื่อว่าทุกคนกำลังตอบครูอยู่นะครับชื่นใจ G เกะเกะ ตัวอะไรครับ อ่า G ไม่ใช่จอจานนะครับ G เป็นเกะเกะกอไก่นะครับแต่ว่าในบางคำ G เป็นจอจานได้เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมทีหลังนะครับ ให้จำเป็นกอไก่ไปก่อนนะครับต่อไปครับ H เหเห ตัวอะไรครับ อ่าหอหีบหอนกฮูกนะครับ ที่ครูเว้นไว้เวลาครูอ่านจบเพื่อให้นักเรียนอ่านตามนะลูกนะเออถ้าใครอ่านตามได้ก็ขอบคุณมากนะครับ ต่อไปครับ I E E เสียงชัดเจนเลยครับเป็นสระแน่นอนสระอะไรครับ สระอีนะครับ J เจเจ ตัวอะไรครับ จอจานนะครับ K เคเค ตัว คอควายขอไข่นะครับแล้วก็ เป็นกอไก่ได้ในบางทีนะครับ L L L ตัวลอลิงนะครับ M อาจจะแปลกสักหน่อยนะครับนักเรียนอาจจะเคยได้ยินว่า M เหมอะเหมอะอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว M เนี่ย M เม้มปากแบบนี้นะครับแต่ถ้าเทียบเป็นพยัญชนะภาษาไทยก็คือตัว มอม้านะครับ ต่อไปครับ N ตัว นอหนูนะครับมันจะคล้ายกับ M นะครับแต่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ O ออ ตัวอะไรครับสระอะไรครับ ตามเสียงเลยสระ อนั่นเองนะครับ P เพเพ ตัวอะไรครับ จอจานนะครับ K เคเค ตัว คอควายขอไข่นะครับแล้วก็ เป็นกอไก่ได้ในบางทีนะครับ L L L ตัวลอลิงนะครับ M อาจจะแปลกสักหน่อยนะครับนักเรียนอาจจะเคยได้ยินว่า M เหมอะเหมอะอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว M เนี่ย M เม้มปากแบบนี้นะครับแต่ถ้าเทียบเป็นพยัญชนะภาษาไทยก็คือตัว มอม้านะครับ ต่อไปครับ N ตัว นอหนูนะครับมันจะคล้ายกับ M นะครับแต่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ O ออ ตัวอะไรครับสระอะไรครับ ตามเสียงเลยสระ อนั่นเองนะครับ P เพเพ ตัว พอพานนะครับเก่งมากครับ Q ขวขว อ่าออกเสียงยากนิดนึงนะครับจำให้ดีนะครับตัวนี้เป็นตัวควบกล้ำนะครับเป็นเสียงคอควายกับวอแหวนรวมกันนะครับ R R เป็นการม้วนลิ้นนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นภาษาไทยคือตัว รอเรือนะครับรอเรือบ้านเราในกระดกลิ้นนะครับแต่ว่าตัว R ภาษาอังกฤษเขาจะไม่แบบไม่รัวลิ้นแต่ว่าจะเป็นการม้วนลิ้นแทน R R R อย่างนี้นะครับ S ตัวนี้มีแต่ลมนะครับ S อืมตัวอะไรครับ สอตระกูลสอตระกูลซอสอเสือสอสลาสอฤษีหรือซอโซ่อะไรก็ได้นะครับ T เถอะเถอะ ตัว ครับทอทหารทอธงทอผู้เฒ่าได้หมดเลย U เอเอ อ่าตัวนี้เป็นสระนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วเมื่อกี้เออเออเสียงก็บอกอยู่แล้วนะครับก็เป็นสระ เออนั่นเอง V V V อืมตัวนี้ยากหน่อยนะครับตัว V ใช่ไหมครับวันนั้นครูสอนว่าให้กัดปากแบบนี้ V ทีนี้เวลาเสียงของมันเนี่ยก็ต้องกัดปากเหมือนกันแล้วก็สั่นเอา V V V นะครับ สัญลักษณ์ก็คือเหมือนวอลแหวนสั่นๆครูขออนุญาตใช้ตัวนี้นะลูกนะจะได้จำได้นะครับ ค่อยๆฝึกไปนะเดี๋ยวก็ได้นะครับ W W W ตัวอะไรครับ อ่าวอลแหวนอันนี้วอลแหวนเพียวๆเลยนะครับ X X ฟังอีกครั้งนะครับ X X ตัวนี้อธิบายยากว่าทำเสียงยังไงแต่ว่าให้นักเรียนฟังและสังเกตและทำตามนะครับ เปรียบเป็นภาษาไทยก็คือเหมือนกอไก่ซอโซ่การันนะครับเหมือน x x อย่างนี้นะครับ Y เยอะเยอะ ตัวอะไรครับ อืมยอยักษ์ยอหญิงนะครับ ตัวสุดท้ายครับ Z Z Z อ่าอันนี้เอาฟันประกบกันแล้วก็สั่นนะครับ เสียงอะไรครับตัวอะไรครับ อ่าเป็นซอโซ่สั่นๆนะครับโอเคจำได้ไม่หมดไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้ พยายามนะครับพยายามของแบบนี้เดี๋ยวเราท่องบ่อยๆเรียนบ่อยๆเดี๋ยวจำได้เองอัตโนมัตินะครับโอเคทีนี้ เริ่มเลยละกันนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยอยากจะทดสอบนักเรียนมากเลยเพราะว่าเวลาเราเรียนเรื่องการออกเสียงอ่ะก็อยากให้นักเรียนได้ออกเสียงให้ครูฟังใช่ไหมครับไม่งั้นเราจะรู้ได้ไงว่าใครออกเสียงจริงไม่จริง แต่ว่าครั้งที่แล้วเห็นงานนักเรียนเยอะแล้วก็ไม่อยากจะเพิ่มภาระอะไรแต่ว่า ครั้งนี้จะทดสอบนักเรียนนะครับคือให้นักเรียนนั้นเขียนตามคำบอก โอเคเรียนออนไลน์ก็เขียนตามคำบอกได้นะครับ ทีนี้ตัวอย่างที่นักเรียนเห็นอยู่บนจอนะครับ ครูให้ใบงานอ่าอันดับแรกนักเรียนต้องไปหยิบใบงานเตรียมเลยครับ ใบงานที่ครูแจกไปครับ English Worksheet ทู นะครับ นักเรียนหยิบมาเตรียมไว้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เตรียมขอให้หยุดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปหาใบงานมาเตรียมไว้ก่อน เตรียมปากกาไว้ให้พร้อมนะครับ เตรียมลิควิดไว้ให้พร้อม โอเคอ่ะสมมุติว่านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เวลานักเรียนได้ยินเสียงของตัวไหนนะครับ ให้นักเรียนเขียนตัวภาษาอังกฤษทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ อันนี้ตัวอย่างสีแดงๆที่นักเรียนเห็น ครูบอกว่าเวอร์เวอร์นะครับ ให้นักเรียนได้ยินว่าเวอร์เวอร์เนี่ยนักเรียนก็เขียนไปเลย อ๋อเวอร์เวอร์เมื่อกี้ครูโบ๊ทบอก W W ทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ แล้วก็เขียนตัววอลแหวน ซึ่งกำกับเสียงเวอร์เวอร์ไปด้วยนะครับ เพราะนั้นที่เขียนต้องเขียน สาม อย่างก็คือ ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็ตัวพยัญชนะภาษาไทย โอเคไหมครับ แต่เวลาบอกนะครับครูจะบอกแค่เสียงนะครับครูบอกว่าเวอร์เวอร์นักเรียนได้ยินว่าเป็นตัวไหนก็เขียนเลย โอเคนะครับ โอเค dictation are you ready? Dictation แปลว่าเขียนตามคำบอกนะครับ โอเค number one number one listen carefully ฟังดีๆนะครับ The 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 number one the the เขียนเลยครับ ใครที่ไม่ทันนะครับ ย้อนกลับไปฟังได้ แล้วก็ใครที่ยังเขียนไม่เสร็จก็หยุดไว้ก่อนได้นะครับ ได้ทุกอย่าง หรือใครจะดูฟังหลาย ๆ รอบซ้ำๆหลาย ๆ รอบก็ได้ เพราะนี่เป็นคลิปใน YouTube อยู่แล้วนะครับ ครูขออนุญาตไปต่อนะครับ Number two เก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 นะครับ ขออนุญาตพูด สาม ครั้งนะครับ ต่อเลยนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป Number three ข้อ สาม นะครับ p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  อย่าลืมนะครับ ใครไม่ทันหยุดคลิปไปก่อนนะครับ Number four เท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  Number five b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  Next number six ฟังดีๆนะครับ ดูปากด้วยนะครับ นะครับ ตัวนี้มีแต่ลมนะครับ Number seven อืม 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 ดูปากนะครับ Number eight แอะ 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 ใบให้นะครับ ข้อแปดเนี่ยเป็นสระนะครับ Number nine เล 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 And the last one number ten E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  อ่าข้อสิบก็เป็นสระเหมือนกันนะครับโอเค โอเคครับเสร็จแล้วพักแบงค์หันไว้ก่อนครับนักเรียนสามารถย้อนกลับไปฟังตั้งแต่ข้อหนึ่งได้นะลูกนะเพื่อทบทวนนะครับ โอเคเราไปต่อนะครับ ต่อไปครับนอกจากเสียงของพยัญชนะแล้วเนี่ยเรายังเรียนถึงเรื่องเสียงของสระด้วยใช่ไหมครับครั้งที่แล้วนะครับ Vowel sounds ก็คือเสียงสระนะครับในภาษาอังกฤษนะครับบอกไปแล้วว่ามีสระห้าตัวนะครับก็คือ A E I O U สิ่งที่ครูได้บอกนักเรียนไปก็คือสระหนึ่งตัวเนี่ยเป็นได้มากกว่าหนึ่งเสียงนะครับเช่น A เป็นแอะ แอ อะ R A นะครับอันนี้รีวิวเฉยๆนะครับนักเรียนไม่ต้องอ่านตามก็ได้นะครับ ต่อไปครับ E เป็น A A E นะครับ I เป็น E E I นะครับ O เป็น อ อ O O U เป็นเอ เอ อุ อู แล้วก็อะ ทีนี้นักเรียนบอกว่ามันเยอะเกินไปนะครับจำไม่ไหว ตอนนี้ยังไม่ได้ให้ท่องจำอะไรมากมายแต่ว่าอยากให้จำเสียงหลักสองเสียงแรกของแต่ละตัวให้ได้ก่อนนะครับเช่น A เนี่ยนะครับแอะใช่ไหมที่เราท่อง A แอะแอะ พอมันเป็นเสียงแอะได้มันก็ต้องเป็นเสียงคู่ของมันเสียงสระคู่ก็คือแอะแอใช่ไหมครับสระเสียงสั้นกับเสียงยาวคู่กัน เพราะฉะนั้นให้จำไว้เลยนะครับ A ก็คือ แอะแอจำให้ได้แค่นี้ก่อนนะครับส่วน A R A ยังจำไม่ได้ไม่เป็นไร ต่อไปครับไปดู E E ก็ A A นะครับจำสองตัวนี้ก่อนนะครับ I เป็น E E โอเคนะครับ O ก็เป็นอ อนะครับ ส่วน U เนี่ย จำเอแล้วก็อะครับไม่ใช่เอเอนะครับให้จำอะเพราะ U ส่วนใหญ่นะครับเวลามี U อยู่ในคำจะทำหน้าที่เป็นสระอะซะเป็นส่วนใหญ่ สรุปนะครับ A A A E A A I E E O O O แล้วก็ U เออะนะครับ โอเค ทีนี้ไปดู ซี วี ซี word กันบ้างนะครับ ซี วี ซี word คืออะไรนะครับ ซี วี ซี word คือการประสมคำในภาษาอังกฤษ เวลาเรารู้เสียงของพยัญชนะ รู้เสียงสระแล้วนะครับ เอาทั้งสองอย่างนี้มาใช้ประกอบเป็นคำนะครับ นี่คือหลักการผสมคำในภาษาอังกฤษนะครับ ตัว C ตัวแรกนะครับ มาจากคำว่า consonant ที่แปลว่าพยัญชนะต้นนะครับ V มาจากคำว่า vowel นะครับ ที่แปลว่าสระ และ C ตัวสุดท้ายนะครับ มาจากคำว่า consonant เช่นเดียวกัน แต่คราวนี้แปลว่าตัวสะกดนะครับ การจะรวมเป็นหนึ่งคำได้จะต้องมีพยัญชนะต้น สระ แล้วก็ตัวสะกด ใช่ไหมครับ อย่างเช่นภาษาไทยนะครับ ขอขออนุญาตยกตัวอย่างภาษาไทย เช่นคำว่าจานนะครับคำว่าจานจออานอจานนะครับ จอจานเนี่ยเป็นพยัญชนะต้น ก็เปรียบเสมือน consonant เมื่อกี้ตัว C ตัวแรก สระอานะครับ เป็นสระใช่ไหม ก็เปรียบเสมือนตัว V ก็คือ vowel และก็นอหนูนะครับ เป็นตัวสะกด เปรียบเสมือนคำว่า consonant ที่เป็นตัว C ด้านหลัง เพราะฉะนั้นคำหนึ่งคำประกอบไปด้วย สาม อย่าง ถ้านักเรียนแบ่ง สาม อย่างนี้ได้นะครับ นักเรียนจะสะกดคำง่ายๆได้นะครับ ไปดูกันต่อนะครับคำนี้อ่านว่าอะไรครับ อะไรนะครับ cat ถูกต้องครับ นักเรียนทราบไหมครับทำไมถึงอ่านว่า cat คำถามนี้ตอบยากมากนะครับ เพราะว่าหนูจำเอาค่ะ เพราะว่าเขาบอกมาค่ะ จริงๆแล้วคำนี้มันมีที่มาคำทุกคำมีที่มานะครับ เราไปดูกันว่าทำไมถึงอ่านว่า cat นักเรียนเอาเรื่องที่เราเรียนเมื่อกี้มาโยงนะครับ C เป็น k A เป็น a T เป็น t รวมกันเอาง่ายๆเป็นภาษาไทยก่อน คอแอะทอ cat ใช่ครับ ขออีกรอบนะครับ C เป็น k A เป็น a T เป็น t คอแอะทอ cat ง่ายไหมครับ แต่ว่าในภาษาอังกฤษเราไม่ได้สะกดแบบนี้ เราไม่ได้สะกดว่าคอแอะทอ cat อย่างนี้ตลอด คือเวลาเราสะกด เราจะเรียกเป็นเสียง เราเรียนเรื่องเสียง เพราะนั้นเราเรียกเป็นเสียง ชาวต่างชาติทั่วโลกเขาไม่ได้มีใครมานั่งท่องว่า C A T cat แมวไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาจะท่องว่า k a t cat ทำไมก็ถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่า k a t เนี่ยเวลาพูดเร็วๆ k a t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  มารวมกันเป็น cat นั่นเองนะครับ นี่คือหลักการสะกดคำภาษาอังกฤษ แต่เราคนไทยเรามีวิธีการผสมคำแบบไทย เราสามารถประยุกต์ใช้ด้วยได้นะครับ ภาษาอังกฤษก็เหมือนภาษาไทยมันจะต้องมีการผสมคำนะครับ ทีนี้หลายคนบอกครูขา ตรงสระแอะเนี่ยมันเป็นสระแอะแล้วหนูจะเขียนรวมยังไงคะ เอานอนแมวเด้งมาเลย <laughs> นอนนอนนะครับ เขียนแบบนี้ได้ไหมคะ คอแอะแล้วก็ทอไว้ข้างหลัง <laughs> หรือว่าเขียนแบบนี้ได้ไหมคะ คอแอทอแคทแบบนี้ได้ไหมคะ นักเรียนครับคำว่าแอะเนี่ยนะครับในเวลาเราเอามาเขียนเนี่ยให้ใส่ไม้ไต่คู้นะครับ ไม้ไต่คู้กำกับไปด้วย เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้ว่าคำนั้นเนี่ยเป็นเสียงสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนเนี่ยต้องดูดีๆนะครับ เขียนแบบสองอันล่างไม่เอานะจ๊ะ โอเค ทีนี้วิธีการสะกดคำเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ สะกดอย่างไร how to spell the word the first one k a t cat again k a t cat คราวนี้สะกดตามครูนะครับ again k a t cat ก็คืออ่านเสียงทีละตัวนะครับ นี่คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สองที่เขานิยมใช้กันที่ต่างประเทศ k at cat one more time k at cat แบบที่สองเนี่ยจริงๆแล้วดูง่ายแต่ว่าสำหรับเด็กไทยบางคนยังอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ เพราะนั้นครูแนะนำให้ใช้แบบที่หนึ่งก่อนนะครับ แบบที่หนึ่งนะ คือ at คือ at รวมกันอ่านเร็วๆก็เลยกลายเป็น cat นะครับ นี่คือการรวมเสียงนะครับ เอาละทีนี้ครูอยากทดสอบนักเรียนบ้างนะครับ มาช่วยกันนะ ช่วยกันตอบนะครับ มาดูคำศัพท์กัน อ้าวคำนี้ ลองสะกดตามนะครับ r a t rat นะครับ rat แปลว่า หนูนะครับ อันนี้ไม่ได้เน้นเรื่องความหมายนะครับ แต่เน้นเรื่องการสะกดคำนะครับ ใครจำความหมายได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับ อ่ะต่อไปครับ ช่วยกันนะครับคำนี้แหละครับ สะกดยังไงครับ ไม่ใช่เหมอะนะนี่ต้องพูดว่า อืม แอะ เธอขอโทษครับ ขอใหม่ขอใหม่ ขอโทษนะครับ อืม แอะ p map again repeat after me อืม แอะ p map อ่า map แปลว่าแผนที่นะครับ ต่อไปครับ one more T A P tap repeat after me T A P tap แปลว่าก๊อกน้ำนะครับ ทีนี้นักเรียนเห็นไหมครับ เราสามารถเชื่อมโยงในการสะกดคำกับภาษาไทยได้นะครับตรงตัว T ข้างล่างขออภัยด้วยนะครับ กล้องอาจจะบังนิดนึงแต่ว่าเป็นตัว T นะครับ เราสามารถสะกดแบบไทยๆก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะสะกดแบบเสียงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อมโยงไปหลายๆทางนะครับ ลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับคำนี้แหละครับ พอสระเปลี่ยนนะครับ สระเปลี่ยนแล้วจะออกเสียงได้ไหมสะกดได้ไหมดูนะครับ B ก็เป็น B I ก็อะไรนะครับ E เก่งมากลูก N ก็อืมเราจะไม่พูดเหนอะนะลูกนะ เราจะพูดอืมจำไว้นะครับ เอาใหม่นะครับ B E อืมเห็นไหมครับคำนี้เวลาเราพูดเร็วๆ b in b in b in กลายเป็น bin ที่แปลว่าถังขยะนะครับ ต่อไปช่วยกันครับ repeat after me L E P อ่านว่า <laughs> lip เก่งมากครับโอ้โหขอบคุณครับที่ช่วยตอบใครเริ่มอ่านได้แสดงว่าเข้าใจแล้วครับ ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ต่อไปครับคำนี้บ้าง เพอ่านตามนะครับ เอาใหม่ครับ เพ e เกอ่านว่าอะไรครับ อ่านว่าอะไรครับ pig เก่งมากลูกแล้ว pig แปลว่า หมู โอเค เก่งมากๆนะครับ งั้นขอทดสอบหน่อย review ทบทวนนิดนึง What is this? ดูรูปนะครับ What is this? It's a rat. โอเค How do you spell rat? สะกดคำว่า rat ยังไงครับ rat อ่า R A T R at rat นะครับ เริ่มได้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะไม่เอาตัวภาษาไทยมาใส่แล้วนะ เราลองดูนะครับ Next one. What is this? It's a map. อ่าทำไมถึงอ่านว่า map ก็อืม app map อืม app map นั่นเองนะครับ Next. What is this? It's a bin นะครับ How do you spell bin? B I N bin นะครับ The last one. What is this? It's a อ่า pig. P I G pig. Very good. โอเคนะครับ ทีนี้มาดูใบงานตอนที่สองนะครับ part two นะครับ ที่ครูได้ให้ไป ครูอยากจะทดสอบนะครับ การสะกดคำของนักเรียน อันนี้ไม่ต้องเขียนความหมายใดๆนะครับคำที่ให้ไปบางคำก็มีความหมาย บางคำก็ไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้น อยากให้นักเรียนฝึกสะกดคำแบบที่ครูสะกดนะครับทำอย่างไรนะครับทำแบบนี้ก็คือ ให้นักเรียนแกะเสียงออกมาอย่างที่เราเรียนกันไป F ก็คืออะไรครับ เสียงก็ใส่ for fun ไว้ A เป็นเสียงแอะก็ใส่สระแอะไว้ T เป็นเสียงเถอะก็ใส่ทอทหารไว้ แล้วก็รวมคำวิธีการรวมคำเขียนเป็นคำอ่านเลย fat แบบนี้ใส่ไม้ไต่คู้ด้วยถ้าเกิดเป็นสระแอะ โอเคไหมครับ ข้อที่เหลือนะครับทำด้วยตัวเองครูทำให้ดูหนึ่งข้อแล้ว แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้านล่างด้วยนะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะทำได้นะครับ ย้ำนะครับไม่ต้องถ่ายรูปมาส่ง คือไม่ใช่ <laughs> ถ่ายรูปตอนเรียนนะครับ แต่ไม่ได้ให้ถ่ายรูปโชว์ใบงานเต็มๆ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะลอกเราได้นะครับ ขอให้ครูเป็นคนตรวจด้วยตัวเองนะครับ โอเค จบคลิปนี้แล้วอาจจะยาวไปสักหน่อยนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้พบกันอีกครั้งนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนสนุกกับการเรียนรู้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ Thanks for your attention. Bye bye.